สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพุธ 26 มิถุนายน 2024 นะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธสัปดาห์ 12 เทศกาลธรรมดาเป็นบทอ่านจากบทความกล่าวถึงมิตรภาพฝ่ายจิตโดยบุญราศีเอเรตอธิการมิตรภาพแท้ครบครันและนิรันดรมิตรภาพแท้ช่างเป็นภาพงดงามนี่กระไรเป็นสถานการณ์ที่น่าประทับใจเพียงใดพระเจ้าแผ่นดินทรงพิโรธข้าราชการของพระองค์และปลุกปั่นประชาชนทั้งเมืองประหนึ่งว่าดาวิดนั้นมุ่งหมายจะชิงมงกุฎพระองค์ทรงกล่าวหาพวกพระสงฆ์ทรยศและประหารชีวิตเพียงเพราะความแคลงใจพระองค์ทรงค้นหาทั่วป่าและหุบเขานำไพร่พลไปล้อมภูเขาทุกคนต่างสาบานตัวที่จะแก้แค้นผู้ที่เป็นเหตุให้พระเจ้าแผ่นดินทรงพิโรธ มีแต่โยนาธานผู้เดียวที่มีเหตุผลมากกว่าความริษยาท่านคิดว่าเป็นการถูกต้องที่จะขัดขืนพระราชบิดาท่านตั้งตนเป็นผู้รับใช้สหายของท่านคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำในเวลาที่ต้องการ ท่านถือว่ามิตรภาพประเสริฐกว่าการเป็นกษัตริย์ท่านบอกดาวิดว่าท่านจะต้องเป็นกษัตริย์และข้าพเจ้าจะเป็นภายหลังท่านถึงกระนั้นพระราชบิดาก็ยังพยายามยุยงราชบุตรให้ริษยาดาวิดเพราะทรงกระทำทารุณต่อท่านข่มขู่ว่าจะไม่ให้ครองราชย์และจะถอดท่านออกจากตำแหน่งแม้พระเจ้าแผ่นดินจะได้มีบัญชาพิพากษาลงโทษดาวิดถึงตายกระนั้นก็ดี โยนาธานก็ยังมิได้ละทิ้งสหายของท่านทำไมดาวิดจึงจะต้องตายเขาไม่ได้ทำผิดอะไรเมื่อเขาได้เสี่ยงชีวิตของตนเองและฆ่าชาวฟิลิสเตียพระองค์ก็ทรงปิติยินดีฉะนั้นทำไมเขาจึงจะต้องตายเมื่อทรงได้ยินวาจาเหล่านี้พระเจ้าแผ่นดินถึงกับคลั่งได้ทรงพยายามที่จะแทงโยนาธานติดกับกำแพงด้วยพระแสงหอกทั้งยังได้ข่มขู่และกระทำการทารุณต่อท่านอีกหลายประการ เจ้าลูกที่เกิดจากหญิงเสเพลข้ารู้ดีหรอกว่าเจ้ารักดาวิด ซึ่งเป็นการเสื่อมเสียแก่เจ้าและแก่แม่ที่นำน่าละอายของเจ้าด้วยแล้วพระองค์ตรัสถ้อยคำที่แสดงความเครียดแค้นสุดขีดออกมาแก่โยนาธานและลั่นวาจาสุดท้ายเพื่อยุให้เกิดความ ริษยาอันขมขื่นและความมักใหญ่ไฟสูงตราบใดที่ลูกของเจสซียังมีชีวิตอยู่เจ้าจะไม่มีวันได้ครองราชย์ครับพี่น้องก็เป็นประวัติในพระธรรมเก่าใช่ไหมเราก็ทราบดีนะครับว่าโยนาธานกับดาวิดนั้นก็เป็นเพื่อนกันมีมิตรภาพที่ดีต่อกันและกันนะครับในเวลาเดียวกันทั้งโยนาธานและดาวิดนั้นก็ทำดีต่อกันและก็หวังดีต่อกันนะขณะที่โยนาธานนั้นก็ยังอยู่ในท่ามกลางบรรดาเยาวชนนั้นเขาไม่สนใจท่านในการที่จะมีเชื้อพระวงศ์กษัตริย์หรือว่ามีความหวังที่จะเป็นใหญ่อะไรไม่ใช่ ท่านก็ไม่ได้ ผูกไมตรีท่านกลับเป็นเพื่อนกับดาวิดข้ารับใช้ที่เป็นผู้ที่เท่าเสมอในมิตรภาพของท่านพระเจ้าแผ่นดินในขณะนั้นก็ต้องการที่จะทำให้ดาวิดนั้นหลบหนีแล้วก็ไปซ่อนตัวในที่เปลี่ยวเพราะว่าโทษจะถึงตายอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่าดาวิดนั้นก็จะเป็นกษัตริย์ไง เป็นหน่อเนื้อเชื้อไขเป็นกษัตริย์สืบมาจากเจสซีก็จะเป็นกษัตริย์ ต่อจาก พระเจ้าแผ่นดินนั้นก็มีโยนาธานที่จะคอยดูแลคอยช่วยเหลือและเอาใจใส่นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องใน ชีวิตสังคมในปัจจุบันของเราเนี่ยบางทีหลายครั้งเนี่ยความอิจฉาริษยาความมักใหญ่ใฝ่สูงการเอาแต่ความคิดเอาแต่ตัวเองแล้วก็บางทีหลายครั้งก็เกิดให้การกระทำผิดไม่ยอมที่จะฟังกันและกันแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็กลัวคนจะมาเหนือกว่าตนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เกิดขึ้นนะในสังคม ของเราในปัจจุบันนี้จะว่าทั่วโลกก็ได้นะในสังคมทุกกลุ่มทุกแขนงก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องเรื่องของโยนาธานกับดาวิดเนี่ยจึงเป็นมิตรภาพในหัวข้อที่บอกมิตรภาพที่แท้ที่ครบบริบูรณ์และก็อยู่นิรันดรทั้งสองก็เป็นเพื่อนกันเป็นผู้ที่หวังดีต่อกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยเราอยู่กับเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ในโลกนี้เราจึงต้องมีชีวิตที่จะเป็น ผู้ที่มีมิตรภาพที่ดีกับทุกๆคนมิตรภาพที่ดีนั้นก็คือเป็นเพื่อนเป็นผู้หวังดีปรารถนาดีที่จะทำดีกับทุกๆคนที่อยู่รอบข้างและก็ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกันนะครับมีชีวิตที่จะอุทิศให้กันและกันได้นี่คือความหมายที่ เราได้ฟังในวันนี้เพราะฉะนั้นพี่น้องในการเจริญชีวิตเป็นสิทธิ์ของพระเยซูเจ้าความจริงพระเยซูเจ้าก็นำเรื่องนี้มาบอกให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันให้เรารักกันให้เราเจริญชีวิตและก็รู้จักที่จะทำดีต่อกันให้อภัยช่วยเหลือดูแลเอาใจใส่นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นเริ่มตั้งแต่ในครอบครัวเราอยู่กันสามีภรรยาลูกหลานอะไรก็ทำดีต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้มีความยิ้มแย้มแจ่มใสมีจิตใจที่บริสุทธิ์ที่จะคิดพูดและทำในสิ่งที่ดีดังที่เมื่อวานได้บอกไปนะครับกับคนที่อยู่รอบข้างเป็นต้นคนในครอบครัวของเรานะครับในวันนี้ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด